ปลูกผมเห็นผลลัพธ์ช้า มีวิธีการไหนที่จะช่วยได้บ้าง หลังปลูกผม ผมที่ปลูกเส้นเล็กไม่หนาอย่างที่หวัง วันนี้เรามารู้จักคุณสมบัติของ PRP ต่อการปลูกผมกัน สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับรายการ หมอผมสตอรี่ วันนี้หมอก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะขอเล่าเกี่ยวกับการปลูกผมแล้วกันครับ เพราะมีปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดหลังจากการปลูกผม ไม่ว่าผมที่เห็นผลลัพธ์จากการปลูกเนี่ยช้าจัง หรือผลลัพธ์ที่เราคาดหวังไม่ได้อย่างที่หวัง เพราะผมที่ได้มาดูเล็กกว่าผมปกติ หรือไม่หนาเท่าที่ควร หรือผลลัพธ์ไม่ได้หนาแน่นตามที่เราต้องการ มีแนวทางอะไรที่จะช่วยหลังจากการปลูกผม เพื่อที่จะให้ผลลัพธ์เหล่านี้ครับ กลับมาสมบูรณ์ตามที่เราหวังได้ วันนี้เรามารู้จัก PRP กันครับ ที่หมอเกริ่นปัญหาไปก่อนหน้านี้นะครับ คนที่ปลูกผมก็จะพอทราบอยู่ครับว่าปัญหามีโอกาสเกิดขึ้นได้ และพอเกิดเรากังวลมากๆครับ PRP นี่แหละครับจะตอบโจทย์ทุกอย่างกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังจากการปลูกผม เพราะคงไม่มีใครนะครับที่ปลูกไปแล้วเรียบร้อย ปัญหาไม่ได้ตอบโจทย์เราอย่างที่เราหวัง แล้วปลูกใหม่ทันทีเป็นไปไม่ได้ครับ แต่เรามีวิธีช่วยเหลือมัน PRP คือการเจาะเอาเลือดของเราเองเนี่ยไปปั่นสกัดเอาส่วนประกอบที่เรียกว่า Platelet Rich Plasma นะครับ ซึ่งในส่วนนี้มันจะมีพวก growth factor โปรตีนอยู่ growth factor และโปรตีนเหล่านี้นะครับมีคุณสมบัติในการกระตุ้นฟื้นฟู ซ่อมแซม และทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยกลับมาแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดี ยกตัวอย่างการใช้ PRP ทางการแพทย์นะครับ เราจะใช้เกี่ยวกับเรื่องความงาม คนมีริ้วรอย ผิวหนังหมองคล้ำ เกิดฝ้ากระ ผิวหนังดูอ่อนแอ หรือแม้แต่เรื่องสิวเอง ยังมีการใช้ PRP เข้าไปช่วยรักษาเพื่อให้ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยกลับมาฟื้นฟูตัวเองและแข็งแรงอีกครั้ง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากความอ่อนแอของผิวหนังก็ดีขึ้น หรือยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในหมอกระดูกและข้อเขาใช้ PRP ฉีดเข้าไปในข้อเข่าหรือข้อที่รู้สึกว่าปวดจากการเสื่อมของข้อตามอายุได้ ซึ่งผลลัพธ์หลังจากการฉีดเมื่อ PRP เข้าไปในข้อเหล่านั้น ก็จะเข้าไปซ่อมแซมให้เซลล์ที่มันเสื่อมแล้วเนี่ยกลับมาสมบูรณ์และแข็งแรงอีกครั้ง อาการปวดข้อจากอาการเสื่อมของเขาก็ดีขึ้นครับ ดังนั้นในเรื่องของการปลูกผมที่เราจะมาพูดวันนี้ PRP ก็มีคุณสมบัติแบบที่หมอพูดไปก่อนหน้านี้แหละครับว่าทำให้เซลล์เนี่ยกลับมาฟื้นตัวและแข็งแรงขึ้น หลังการปลูกผมนะครับเราย้ายรากผมจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งมันต้องเกิดการกระทบกระเทือนกับรากผมที่เราย้ายอยู่แล้วครับ มีโอกาสเกิดการอ่อนแอของรากผมเหล่านั้น ซึ่งพอเซลล์รากผมไม่แข็งแรงเต็มที่ ผมที่ได้ก็อาจจะลีบเล็กอาจจะตายไปด้วยครับ สิ่งที่เราทำก็คือใช้คุณสมบัติของ PRP นี่แหละครับ ไปกระตุ้นให้เซลล์เหล่านั้นกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง ผลลัพธ์ก็จะดีขึ้น เหมือนเราให้อาหารกับรากผม หรือให้ปุ๋ยกับรากผม ปุ๋ยนั่นน่ะทำให้ต้นไม้ของเราสมบูรณ์และแข็งแรง ก็เหมือนกันครับ PRP ก็ทำให้รากผมเราสมบูรณ์และแข็งแรง ผมที่ออกมาจากรากผมเหล่านั้น ก็จะสมบูรณ์และแข็งแรงเช่นกันครับ และเปอร์เซ็นต์การรอดของกราฟผมก็จะสูงขึ้นอีกด้วยครับ เพราะมีการฟื้นฟูเซลล์ที่อ่อนแอที่มีโอกาสที่จะตายหรือไม่ขึ้น ปัญหาที่หมอเกริ่นไปก่อนหน้านี้ทั้งเรื่องของเส้นผมที่มีขนาดเล็ก ผลลัพธ์ของการเห็นผลช้า และความหนาแน่นที่เราคาดหวังไม่ได้ PRP ก็ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน หลังการปลูกผม มีคนถามหมอว่าเราต้องทำอะไรอีกไหม หรือจำเป็นที่จะต้องทำอะไรเพิ่มเติม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหมอจะบอกว่าไม่ได้จำเป็นครับ เพราะว่าการปลูกผมจริงๆแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันก็ดี แต่ถ้ามันเกิดปัญหาเหล่านั้นที่เกิดขึ้น เราใช้อะไรช่วยมันหน่อย ปัญหาแบบนี้ไม่ได้เกิดทุกคนนะครับ รากผมใครที่มีความแข็งแรงเต็มที่ เราออกมาไม่ได้มีการกระทบกระเทือนอะไรมาก มันไม่ได้อ่อนแอ รากผมพวกนั้นก็ไม่ได้จำเป็นครับ แต่ถ้าใครเกิดปัญหาขึ้นก็แนะนำครับ เพราะ PRP ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาที่เรากังวลได้ พอจะได้คำตอบไหมครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำอะไรเพิ่มเติมจากการปลูกผม มาที่คำถามอีกอันนึงที่เจอบ่อยๆเลยครับ จากคนไข้ของหมอเอง คือพอหมอแนะนำการฉีด PRP เราจะต้องฉีดกี่ครั้ง เราจะต้องฉีดระยะเวลาเท่าไหร่ ถึงจะทำให้ผลลัพธ์ของ PRP เนี่ยมันสมบูรณ์ที่สุด อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยขึ้นกับปริมาณ growth factor หรือโปรตีนที่อยู่ใน PRP เหล่านั้น ความแตกต่างใน PRP ของแต่ละที่หรือแต่ละเครื่องเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ ในบางที่ที่เขาคิดค้นในการทำหลอดแก้วที่จะใส่เลือดและเครื่องปั่นเนี่ยเขาจะต้องคิดค้นว่าสิ่งที่เขาสามารถดึงไอ้ตัว PRP ออกมาได้เนี่ยมันได้มากสุดเท่าไหร่ ได้ความสมบูรณ์ของตัว PRP เท่าไหร่ และมีงานวิจัยรองรับว่าตัว PRP ของเขาเนี่ยมีผลระยะยังไง เช่น อยู่ได้ประมาณ หนึ่ง เดือนก็ควรจะต้องฉีดซ้ำ อยู่ได้แค่ สอง สัปดาห์ก็ควรจะฉีดซ้ำ ซึ่งจริงๆขึ้นกับอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ทำ PRP ครับ หลักๆแล้วเนี่ยหมอจะใช้ตัว PRP ที่มีผลระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือน ดังนั้นฉีดต่อเนื่องกันเดือนละ หนึ่ง ครั้งก็เพียงพอแล้วครับ นอกจากความถี่ของการฉีดเนี่ยเราจะฉีดตอนไหนดี เพื่อจะให้เห็นผลลัพธ์ดีที่สุด หมอแนะนำอย่างนี้นะครับ ในวันแรกที่ตัวรากผมเนี่ยมันย้ายออกจากบ้านของมัน แล้วเราเอาไปวางไว้บริเวณที่มันไม่ใช่บ้านของมันเนี่ยมันมีความอ่อนแอสูงสุดแล้วครับ ดังนั้นวันแรกของการปลูกหรือวันที่ปลูกนี่แหละครับสำคัญและจำเป็นมากที่จะให้ PRP ไปกระตุ้นและฟื้นฟูมันเลยทำให้รากผมพวกนั้นไม่อ่อนแอลงไปอีกครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นกับระยะเวลาของ PRP ที่เราใช้ เช่น หลังจากนั้นอีก สอง สัปดาห์ หลังจากนั้นอีก หนึ่ง เดือน หรือหลังจากนั้นอีก สาม เดือนก็ได้ครับ แต่ต่อเนื่องกันอย่างน้อยควรจะฉีดให้ครบระยะเวลา สาม เดือน เพราะระยะเวลา สาม เดือนเป็นระยะปกติของการหลุดร่วงของเส้นผมที่ปลูกไป ซึ่งระยะเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยผมยังอ่อนแอต่อเนื่องในระยะยาว เนื่องจากว่ายังไม่มีเส้นเลือดจริงๆ เข้ามาเลี้ยงตัวรากผมเลย ถ้าเราไม่มีอะไรให้ไปกระตุ้นหรือให้มันหรือไม่มีปุ๋ยให้มันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาอ่อนแอได้อีกครั้ง ระยะเวลานี้จึงจำเป็นที่จะต้องฉีด PRP ครับ เราก็ได้รู้คุณสมบัติของ PRP ที่จะช่วยให้เห็นผลลัพธ์ของการปลูกผมเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคำถามอีกครับจากคนไข้ของหมอเองว่ากลัวเจ็บฉีด PRP มันจะเจ็บไหมหมอบอกอย่างนี้นะครับ วันที่เราปลูกผมกันเนี่ยเราฉีดยาชา บริเวณที่ปลูกผมไม่เจ็บ ดังนั้นเราฉีดพร้อมกับการปลูกผมไม่เจ็บครับ แต่หลังจากปลูกผมแล้วเนี่ยเราจะไม่มีการฉีดยาชาก่อนฉีด PRP นะครับ เพราะว่าฉีดยาชาก็เจ็บฉีด PRP ก็เจ็บพอๆกับฉีดยาชา ดังนั้นเราก็ฉีด PRP เลย แต่ไม่ได้เจ็บมากครับ เรามีเครื่องช่วยที่จะทำให้ความรู้สึกลดลง เช่น การใช้น้ำแข็งประคบ การใช้เครื่องสั่นสะเทือนเพื่อดึงความรู้สึกเจ็บปวดทำให้การฉีด PRP ง่ายและสบายขึ้น ระยะเวลาของการฉีด PRP ก็ไม่นานครับ ฉีดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองและไม่ต้องกังวลครับว่าเราจะรู้สึกเจ็บปวดมากจนกระทั่งฉีดไม่ได้ รับรองว่าฉีดได้แน่นอนครับ สบายๆ และยังมีคนถามคำถามนี้นะครับว่าถ้าฉีด PRP ไปเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมเหมือนเราฉีดยาแล้วเราจะแพ้ยาไหมหรือเราจะมีอาการผิดปกติในบริเวณที่ฉีด PRP ได้ไหมอันนี้ต้องตามหลักของ PRP ละคือเลือดของเราเองนะครับเลือดของเราเนี่ยเมื่อมันอยู่ในร่างกายของเรา มันก็ไม่ทำให้เรามีปัญหาอะไร ดังนั้นเมื่อฉีดกลับเข้าไปในบริเวณที่เป็นร่างกายของเรา ก็ไม่เกิดปัญหาแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพ้ การเกิดการอักเสบ การระคายเคือง ผลข้างเคียงของการฉีด PRP ก็มีแค่เจ็บนิดหน่อยครับ คงมีหลายคนที่คิดว่าตัวเองปลูกผมอย่างเดียว แล้วเกิดปัญหาแบบนั้น แล้วจะฉีด PRP ยังทันไหม จะเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ที่เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำได้ มีประโยชน์ทั้งนั้นครับ แต่ในระยะเวลาที่จำเป็นหรือสมบูรณ์ที่สุดของผลลัพธ์ของ PRP ก็คือช่วงวันที่ปลูกและหลังจากนั้นต่อเนื่องกันให้ครบ สาม เดือนครับ แต่ถ้าสมมุติว่าหลัง สาม เดือนมีปัญหาอยู่ เราเริ่มฉีดก็ช่วยครับ เห็นไหมล่ะครับว่าประโยชน์ของ PRP ต่อการปลูกผมมีจริงๆนะครับจำเป็นต้องทำไหม ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดปัญหาก็ควรทำเพื่อที่จะทำให้ผลลัพธ์ของการปลูกผมของเราเนี่ยครั้งเดียวเนี่ยให้มันสมบูรณ์ที่สุดสำหรับใครที่ฟังมาจนจบ และเห็นเพื่อนที่ไปปลูกผมมาเกิดปัญหาแบบนี้อย่าลืมนำข้อมูลเหล่านี้ หรือแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆที่เรามีปัญหาได้ดูกัน เขาจะได้ลดปัญหาลงได้ครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับ หมอจะหาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการปลูกผม หรือปัญหาของเส้นผมและหนังศีรษะมาเล่าอีกอย่างแน่นอน ใน อี พี หน้าจะเล่าเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ